สวัสดีคุณผู้ดีสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมอยู่ผมตัง SongDoHe นะครับวันนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆนะครับผมวิธีหาทองนะครับผมแต่วันนี้ผมจะมานำเสนอวิธีหาทองโดยการที่แบบเรายืนเฉยๆโดยที่ไม่ต้องเหนื่อยไปฟาร์มอะไรเลยนะครับแต่วิธีพื้นฐานเลยอะไรอย่างนี้ผมก็จะบอกต่อด้วยนะแต่เอาเป็นว่าวันนี้ผมจะบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆที่เราไม่ต้องเสียเวลาไปฟาร์มนะครับผมก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้นะครับไปทำยังไงไปดูกันเลยครับขั้นตอนที่จะทำนี้ก็คือไม่ต่างอะไรกับเทรดหุ้นเลยนะครับผมจะสามารถได้ทองโดยที่แบบยืนเฉยๆแค่นั่งเทรดนั่งเทรดอย่างเดียวนะครับอ่ะวิธีแรกนะผมให้เพื่อนเข้ามาที่ร้านค้านะครับผมใครจะทำแบบนี้ได้เพื่อนๆจะต้องมีทองติดตัวไว้หน่อยนะครับเข้าที่ร้านค้าเสร็จแล้วเข้ามาที่โกนะครับเรื่องที่2หลังจากนั้นเพื่อนๆมาดูที่วัสดุพื้นฐานต่างๆนานานะครับมีหลายกล่องมากมายเลยนะครับให้เพื่อนๆมาดูเอานะของที่ขายเนี่ยมันไม่มีตายตัวนะครับเพื่อนๆจะต้องมาศึกษาดูตลาดณเวลานั้นๆเองนะยกตัวอย่างเช่นผมซื้อกล่องนี้ในราคา400ทองผมจะสามารถได้4อย่างนี้แค่อย่างเดียวนะครับมันจะสุ่มอ่ะให้เพื่อนๆไปดูครับว่า4อย่างเนี้ยมันอยู่ราคาที่เท่าไหร่ผมก็มาดูนะครับนี่นะครับแร่อลูมิเนียมอยู่ที่51ทองเลยนะครับแล้วถ้าเราสุ่มได้เราจะได้ทั้งหมด10ชิ้นเท่ากับว่า510ทองนะครับอ่ะเรามาดูตรงนี้ครับนี่อันนี้เกลือแน่นอนครับเพราะถ้าเกิดเราสุ่มได้นี้เราจะได้ทั้งหมด370ทองอ่ะเรามาดูต่อนะครับอันนี้เรายังพอได้กำไรหน่อยครับ41ทองก็440บาทยังพอว่าถือได้กำไรอยู่ monster อันนี้ก็ยังได้กำไรอยู่ครับ450ทองแต่ถ้าเกิดเราสุ่มแล้วได้อันนี้คือจะเป็นกำไรที่เยอะที่สุดนะครับก็ให้เพื่อนๆมาดูแต่ละเวลานะครับผมคือบางทีอ่ะผมก็มานั่งดูเวลาแต่ละเวลาราคามันไม่เหมือนกันนะครับเพื่อนๆต้องมาสังเกตดูเองนะอันนี้ผมจะสอนวิธีคิดให้ผมก็เคยบางเวลาที่แบบว่าทั้งหมดเนี้ยขายต่ำสุดอ่ะคือ41บาทพูดง่ายๆคือผมสุ่มได้อะไรมามันจะไม่มีทางเกลือแน่นอนแต่อันเนี้ยถ้าเกิดผมสุ่มได้ยางไม้เนี่ยเกลือนะครับไม่คุ้มแต่ถามว่าตอนนี้น่าสุ่มไหมก็ถือว่ายังพอน่าสุ่มครับเพราะผมมองว่าโอกาสที่เราจะเกลือเนี่ยมันก็แค่1ใน4อันเนี้ยก็ถือว่าสุ่มได้อ่ะผมจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับอ่ะผมซื้ออันนี้มา400แล้วก็สุ่มเลยครับเรียบร้อยครับผมเกลือโอ้โหดวงขออีกทีแล้วกันครับผม โอเคครับผมอ่ะสมมุติว่าเราได้แบบไม่เกลือแล้วกันอ่ะเราสมมุติได้มาแบบไม่เกลือเราก็เอาทั้งหมดเนี้ยไปขายครับผมขายที่45 10ชิ้นก็450ทองนะครับวางขายเลยอันนี้ก็เกลือแต่ผมไม่รีบนะครับผมจะขายในราคาที่41เพราะว่าของที่ขายอยู่เนี่ย37อะไรเงี้ยมันเป็นส่วนน้อยนะครับเห็นไหมเราก็ไม่ต้องรีบนะครับเนี่ยเรามาดูราคาตรงนี้ก็ได้เห็นปะ41เยอะอยู่นะครับก็ขายตาม41ไปเราจะได้ไม่ขาดทุนนะครับผมเชื่อว่ายังไงก็ออกครับผมก็ลองวิธีนี้มาเยอะแล้วนะครับนี่นะครับคือวิธีที่ทำให้เราสามารถเก็งกำไรแบบเหมือนเทรดหุ้นเลยนะครับผมยืนเฉยๆไม่ต้องเสียเวลาฟาร์มไม่ต้องเหนื่อยนะครับแล้วถ้าเกิดทำวิธีนี้ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือผมจะเป็นคนที่ดูตลาดตลอดเวลาใช่ไหมเท่ากับว่าบางทีอ่ะมันจะมีของที่แบบหลุดมานะครับผมจะยกตัวอย่างเช่นคลิปวิดีโอนี้ที่ผมอัดมานี่ก็คือเนี่ยเขาขายถุงมือเนี่ยเวล64 6,600 ทองนะครับแล้วเพื่อนๆดูที่สถานะเสริมนะครับ 177 เลยนะครับผมเยอะมากๆแล้วก็ถูกด้วยนะครับบางคนเนี่ยมาขาย 1,000 ก็มี 2,000 ก็มีนะครับในสถานะเสริมที่แบบ200บวกหรือออฟม่วงอะไรเงี้ยมีนะครับเพื่อนๆก็อย่าลืมมาสังเกตดูตลาดดีๆนะมันจะมีของขายราคาถูกๆที่แบบคุ้มมากๆผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคนขายเนี่ยเขาคิดอะไรอยู่แต่ส่วนใหญ่ที่สถานะเสริมจะ100บวกขนาดนี้และราคาถูกเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นช่วงเวลาตี 1ถึงตี 5นะครับช่วงเวลานี้คือเป็นช่วงเวลาที่เหมือน feel แบบ trade ของกันอะไรแบบเนี้ยเอาตัวไก่ไปใส่ตัวหลักนะครับผมเป็นช่วงเวลาที่คนน้อยไม่มีใครแย่งซื้อนะครับประมาณนี้นี่คือข้อดีของการที่เรามานั่งดูตลาดบ่อยๆนะครับและเราก็จะได้ trade กำไรไปแบบนี้ด้วยนะครับผมนี่ขายแบบนี้ไม่ต้องรีบนะครับต่อมานะครับผมวิธีหาเงินเพิ่มอีกวิธีหนึ่งนะครับซึ่งผมจะสอนวิธีที่แบบว่าใหม่กว่าคลิปเก่าของผมนะเพราะคลิปเก่าของผมคือผมมองว่าสอนไปแล้วไปหาดูได้นะครับผมอยู่ตรงขวาบนที่เป็นรูปเครื่องหมายตกใจนะครับนั้นผมรู้สึกว่าผมสอนไปแล้วผมจะไม่พูดซ้ำอันนี้ผมจะสอนเทคนิคแบบใหม่ๆอย่างเดียวเลยนะครับที่ผมรู้มาอ่ะเทคนิคต่อไปนะครับผมนั่นก็คือให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้นะครับอันนี้จะต้องลงมือลงแรงฟาร์มนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาดูที่โต๊ะ craft อ่ะแล้วเข้ามาที่ของนะครับผมจะยกตัวอย่างเช่นแผ่นไม้อัดอลูมิเนียมให้เพื่อนๆมาดูที่ตรงนี้นะครับในตลาดแล้วก็กึ่งสำเร็จรูปนี่ของนี้มันใช้ craft ของเยอะเวล60-70 เลยนะครับก็แผ่นไม้อัด 405 อลูมิเนียม 355 ผ้าใยเคมี 498 หนังพรีเมียม 498 นะครับผม 4 อย่างนี้นะครับให้เพื่อนๆมาดูตามนี้นะครับผมอ่ะผมจะยกตัวอย่างเช่นเอาของแพงสุดเลยอันนี้ผมต่อให้เลยนะต่อให้แพงสุดอันนี้คือถูกสุดนะครับก็ปล่อยไปอ่ะผมจะต่อให้แพงสุด5ตีเป็น500เลยแล้วกันต่อมาวิธีทำก็คือเราไปดูนี่นะครับหนังพรีเมียมเขาใช้อะไรครับอ่ะให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้นะครับเพราะว่าอันนี้ผมจะสื่อก็คือว่าบางอย่างเนี่ยของเนี่ยสีเนี้ยเนี่ย3อย่างเนี้ยของ4อย่างเนี้ยที่ใช้ craft เนี่ยบางทีมันแพงกว่าหนังพรีเมียมที่แบบ craft มาเป็นชิ้นอีกนะยกตัวอย่างเช่นผมเอา4อย่างเนี้ยไปขายเนี่ยได้4บาทได้4บาทนะแต่ผมซื้อหนังพรีเมียมอันเนี้ยอันเดียวเนี่ยในราคาที่3บาทเห็นไหมครับมันจะแพงสรุปเราควรเอา4อย่างเนี้ยไปขายนะครับผมไม่ใช่เอา4อย่างเนี้ยไป craft นะครับถามว่าเสียเวลาไหมถ้าคนรีบร้อนในการตีใช่เสียเวลาครับแต่นี่คือวิธีที่ทำให้เราได้กำไรอ่ะ อย่างน้อยเราก็ซื้อนี้มาตีของได้และแถมเรายังมีทองเพิ่มมาหย่อมหนึ่งด้วยยกตัวอย่างเช่นเราขาย4อย่างเนี้ยได้500ซื้อนี้400เห็นไหมพอเราซื้อมาเราก็ได้ยังได้กำไรตั้ง100นะครับนี่ก็คือวิธีที่แบบอาจจะงกๆนิดนึงนะเสียเวลาแต่ก็เป็นวิธีที่ดีนะครับสำหรับคนที่ต้องการหาทองแล้วแถมยังสามารถ craft ของได้ด้วยเพราะส่วนใหญ่เพื่อนๆเนี่ยเวลาเพื่อนๆเอาของมา craft เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่มีทางได้ทองกลับมาถูกไหมเพราะว่าเพื่อนๆเอาของมา craft ไม่ได้เอาของไปขายนี่อันนี้ก็เป็นวิธีที่ดีนะครับอันนี้ผมแนะนำเลยเดี๋ยวผมสอนวิธีคิดให้หนังพรีเมียม498ใช่ไหมอ่ะโอเคเรามาดูตรงนี้ครับผมแบกนะครับดูตลาดผมลืมดูว่าใช้เท่าไหร่ใช้4นะครับเข้าที่ตลาดนะผมใช้4โอเค4ผมเปิดเครื่องคิดเลขแป๊บ4ก็ขายในราคาที่180บาทบวกอ่ะแฟก4แล้วนะหนังสัตว์5 250บวก250แล้วก็บวกอีกครับ อันนี้บวก1 16โอเคจำไว้ 16 อันนี้บวก 3 บวก 16 บวก 54 เท่ากับเห็นไหมครับเพื่อนๆ อันนี้เท่ากับว่า 500 เลยนะครับ 500 สรุปแล้วถ้าเกิดเราฟาร์มของ 4 อย่างนี้ไปขายเห็นไหมครับ เราก็ได้กำไรแต่อย่าลืมนะครับว่ามันจะมีภาษีด้วย ผมจะลบไป 8% ลบ 8% เท่ากับว่าเราขาดทุนนะครับ ต่อมาทำไงให้มันได้กำไร เพื่อนๆมาดูนี้นะครับผมไอเทมหนังสัตว์ก็ไปดูตลาด 50 บาท แล้วเพื่อนๆมาดู เขาสัตว์ 18 บาท แล้วเพื่อนๆจะไปฟาร์มทำไมล่ะครับฉะนั้นเพื่อนๆก็ฟาร์มแต่เนี่ยหนังสัตว์ชั้นดีเนี่ยไปขายอย่างเดียวนะครับ ยกตัวอย่างเช่นของทั้งหมดเนี้ยมีทั้งหมดกี่ชิ้นอ่ะเดี๋ยวผมบวกให้ 4 บวก 5 บวก 1 บวก 3 เท่ากับ 13 ชิ้น แล้วเราก็ไปฟาร์มหนังสัตว์เนี่ย 13 ชิ้น 50 คูณ 13 นี่นะครับ ของเท่ากัน 13 ชิ้นเท่ากัน แต่อันเก่ามูลค่า 500 แต่ถ้าเกิดเพื่อนฟาร์มแค่หนังสัตว์อย่างเดียว เพื่อนๆจะได้ 650 เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่สามารถได้กำไรและแถมยังได้ของนะครับ ก็วิธีเล่นก็คือสมมุติผมจะ craft กางเกงตัวนี้ แล้วมันใช้อะไรบ้าง ใช้อันนี้ แล้วก็ใช้นี้ใช้นี้ใช้นี้ ผมไม่สนใจครับ ผมออกแล้วผมก็มาดูตลาดว่าราคาไหนดีสุด แต่ย้ำนะผมนะว่าต้องดูตลอดนะครับ เพราะว่าราคาบางทีมันมีตก แล้วบางทีราคากึ่งสำเร็จรูปเนี่ยแพงกว่าราคาที่วัสดุธรรมดานะครับ ถ้าเกิดวัสดุธรรมดาแพงกว่ากึ่งสำเร็จรูปโอเคเราทำได้ แต่ถ้าเกิดกึ่งสำเร็จรูปแพงกว่าวัสดุธรรมดา ทำไม่ได้นะครับ เพื่อนๆต้องมาเช็คราคาตลาดดีๆด้วยนะอ่ะต่อมาวิธีฟาร์มก็อย่างเช่นสมมติผมจะเอาของอันนี้มาฟาร์มมา craft เอาเสื้อผ้าใช่ไหมอันนี้ อันนี้ อันนี้ แล้วก็อันนี้ อ่ะ มา craft เอาเสื้อผ้า อ่ะ แล้วเพื่อนๆอย่าลืมดูนะครับ เห็นไหม498 เท่ากับว่าผมฟาร์มได้ครั้งละ 500 เนี่ย เห็นไหมผมก็จะถูก อันนี้ถูกกว่าเดิม ลงกว่าเดิมอีกเนี่ย เห็นไหมเนี่ย มันก็จะประหยัดไปอีกนะครับ เพราะเราจะฟาร์มได้ทั้งหมด650 อ่ะ โอเค เราก็ไปไล่ฟาร์มครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อ่ะ สมมติผมไปฟาร์มมาแล้ว อ่ะสมมติผมไปฟาร์มมา ฟาร์มแต่หนังสัตว์เลยนะครับ ฟาร์มแต่หนังสัตว์เลย แล้วก็แปรรูปนะครับ แล้วก็มาแปร อ่ะพอเวลาแปรรูปเสร็จแล้วปุ๊บ เพื่อนๆก็เอาแปรรูปนั้นอ่ะมาขายนะครับ นี่ตั้งขายไปเลย แล้วก็ใจเย็นๆไม่ต้องรีบนะครับ พอเราขายได้เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ค่อยมาซื้อกึ่งสำเร็จรูปในการ craft นะครับ แล้วเราก็จะสามารถ craft กางเกงได้โดยที่แบบทองเราก็ยังบวกขึ้นมาอีกนะครับ เห็นไหมวิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ดีนะครับ ได้ทั้งทองแล้วก็ได้ทั้งของในการ craft ต่างๆด้วย เพราะถ้าเกิดเพื่อนๆฟาร์มอย่างเดียวแล้วไม่ขาย ส่วนใหญ่จะไม่มีใครได้ทองนะครับ ก็เอาของเนี่ยมาตีมาตีมาตีอย่างเดียวนะครับ ประมาณนี้ พูดง่ายเราเอาเวลาไปแลกอ่ะเอาเวลาแลกกับอะไรเนี่ย เวลาแลกกับการขายเนี่ยเราต้องเสียเวลาในการขายนะครับ แต่ผมมองว่าเสียเวลาแป๊บเดียวครับ เพราะว่าการขายพวกวัสดุพวกเนี้ย มันออกชัวร์ๆครับ มันออกง่ายนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ วิธีนี้ก็เป็นวิธีที่ดี กว่าวิธีเก่าหน่อยนึงนะส่วนวิธีเก่าก็ยังใช้ได้อยู่นะครับใครชอบวิธีไหนไปลองทำกันดูนะส่วนวิธีเก่าผมจะขึ้นให้อยู่บนขวาบนคลิปนะครับที่เป็นเครื่องหมายตกใจเพื่อนๆสามารถกดไปได้เลยนะครับมันจะมี playlist บอกอยู่แล้วว่าคลิปวิดีโอตรงนี้วิดีโอนี้อะไรแบบนี้นะครับหรือเพื่อนๆสามารถศึกษาจาก playlist ของผมได้เลย playlist ของผมตั้งแต่ EP 1 ยาวยัน EP ปัจจุบันทุกอย่างคือการสอนเล่นหมดเลยนะครับเพื่อนๆถ้าดูจบเพื่อนๆจะเล่นเป็นแน่นอนเล่นเก่งแล้วก็รู้ทันทุกอย่างนะครับผมจะไม่พลาดอะไรสักอย่างเลยแล้วก็เหมือนเดิมครับลดอคตินิดนึงแล้วเปิดใจฟังแล้วลองคิดตามนะครับก็อย่างเช่น ID นี้ก็ top 100นะครับโดยที่ใช้มูลค่าในการเติมเท่านี้นะครับอยู่ที่ประมาณ 1,300 นะประมาณนี้ผมจำไม่ได้แล้วเพราะส่วนใหญ่มันเติมแค่รายเดือนรายสัปดาห์นะครับแล้วก็ season pass แค่นั้นเติมแค่ประมาณนี้นะครับตั้งแต่เกมเปิดมาถ้าเพื่อนๆไม่มีอคติในการรับชมไม่ขี้ฉาหรืออะไรก็แล้วแต่ผมมองว่าได้ความรู้แน่นอนครับเพราะว่าทุกอย่างผมก็ลองทำมาก่อนหน้านี้แล้วก่อนที่จะมาอัดคลิปบอกนะครับโอเคครับถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยละกันจะได้มีกำลังใจมาบอกเทคนิคต่างๆนานาอีกนะครับแล้วก็ฝาก playlist ไว้ด้วยอย่าลืมไปย้อนดูนะครับทุกอย่างผมสอนหมดแล้วก็ไม่กักใครอยากติด top 100ของเซิร์ฟแล้วเติมน้อยๆนะครับหรือไม่เติมสักบาทเลยก็ดูเป็นแนวทางได้นะครับเพราะผมสอนทั้งสายฟรีแล้วก็สายไม่ฟรีหมดทุกอย่างนะครับแค่เพื่อนๆต้องปรับใช้กันเอาเองโอเคครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผม
ชีวิตกูพัวพันอยู่กับเงินกับทองกูไหนที่แม่งไม่จริงกูก็ทิ้งแน่นอนแต่คิดว่ามึงมันเจ๋งนี่กูต่อยซองและกูไม่มัวรอกูจะขอไปก่อนแต่พูดในเรื่องอุบลนี่กูท็อปแน่นอนและกูไม่เชื่อพรเพราะกูจะเชื่อตัวเองพอกูไม่กลัวตายเพราะกูตายแน่นอนชีจะมาตอนไหนผมนั้นก็พร้อม yeah.